การเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนยังไม่จบ นักลงทุนจับตาการหารือประธานาธิบดีเซเลนสกี้และประธานาธิบดีทรัมป์ต่อในวันนี้ ขณะที่ประธานเฟดเตรียมแถลงจาก Jackson Hole ในคืนวันศุกร์ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกเรานะครับ วันนี้จันทร์ สิบแปด สิงหาคม เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ เราเริ่มจากการเคลื่อนไหวราคาทองคำไทยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท แปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสี่สาม บาทต่อดอลลาร์ โดย Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยยังอยู่ในช่วงของการพักฐานนะครับระยะสั้นยังไม่พบการสัญญาณการกลับตัวที่แน่ชัด แต่การเลี้ยงตัวระหว่างการพักฐานยังคงทรงตัวได้ดีนะครับ เป็นโอกาสที่ดีในการย่อตัวเข้าซื้อเฉพาะจุดแนวรับสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ นักทุนที่มีสะสมเดิมใกล้เคียงกับราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ควรไปรอซื้อแนวรับถัดไปแถว ห้าหมื่นเก้าร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นหกร้อย บาท แต่ถ้ายังไม่มีเลยครับ สามารถเข้าซื้อเพียงเล่นรอบได้จนกว่าจะพบการสัญญาณกลับตัวแล้วค่อยถือและ profit run นะครับ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ก่อนจะไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot นะครับ ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ Gold Around มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด
ดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดลงไป หกสิบสาม ดอลลาร์ ในช่วงต้นสัปดาห์ราคาจะพุ่งขึ้นแตะ สามพันสี่ร้อยห้า ดอลลาร์ จากนั้นได้ถูกเทแรงลงมาแตะจุดต่ำสุดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ก่อนวกมาปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์ โดยราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นะครับปิดทรงตัวแทบไม่เปลี่ยนแปลง โดยการเคลื่อนไหวก็เป็นแบบกรอบจำกัดนะครับ เพราะนักลงทุนรอผลการประชุมระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีปูตินที่รัฐ阿拉สกาส่งผลให้นักลงทุนชะลอการถือครองทองคำนะครับแต่ท้ายสุดแล้วผลการประชุมไม่ได้ข้อสรุปหรือว่าข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะครับทำให้เช้านี้ราคาทองคำถูกแรงเทขายลงมาแต่ว่า downside ก็ยังจำกัดนะครับพร้อมกับดีดตัวขึ้นแรงเพราะว่ายังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเส้นทางการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนในอนาคตนะครับทางนี้มีรายงานว่าภายหลังการประชุมเมื่อวันศุกร์นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดคุยกับผู้นำของกลุ่มประเทศในนาโต้แล้วก็ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับและมีรายงานเพิ่มเติมว่าในวันนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะเดินทางไปยังกรุงวอชิงตันเพื่อหารือกับประธานาธิบดีทรัมป์เรื่องของการยุติความขัดแย้งในรัสเซียนะครับและจะหาทางที่จะมีการประชุมสามฝ่ายนะครับโดยที่จะมีให้ นาโต้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับทั้งนี้ตลาดก็ยังคงจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับนอกจากนั้นในสัปดาห์นี้ยังต้องจับตาการประชุมประจำปีของเฟดที่จัดขึ้นที่แจ็คสันโฮลรัฐไวโอมิงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับโดยหัวข้อหลักปีนี้คือตลาดแรงงานในช่วงเปลี่ยนผ่านโครงสร้างประชากรผลผลิตแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะครับทางนี้มีรายงานว่าเจอโรมพาวเวลประธานเฟดจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์วันที่ ยี่สิบสอง นะครับซึ่งต้องมาติดตามว่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยของเฟดอย่างไรในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญต้องติดตามในสัปดาห์นี้นอกเหนือจากประชุมแจ็คสันโฮลแล้วก็เรื่องของการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับในช่วงดึกคืนวันพุธจะมีรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจะมีการเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อวาดินี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและก็ภาคบริการขั้นต้นจาก เอส แอนด์ พี Global นะครับแล้วก็จะมีดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนกรกฎาคมจาก Conference Board ด้วยนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง วาย แอล จี มองว่าเช้านี้มีแรงขายจนทำให้ราคาทำ lower low ต่ำกว่า สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับก่อนจะดีดตัวขึ้นแรงหลังทดสอบแนวรับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์พร้อมเกิด bullish divergence ใน time frame สามสิบ นาทีนะครับวันนี้ต้องจับตาบริเวณแนวต้านสำคัญที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์หากดีดตัวไม่ผ่านก็อาจยังพักตัวต่อได้นะครับแต่หากผ่านขึ้นไปได้เนี่ยพร้อมกับทำ higher low เหนือ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์จะเริ่มสร้างมุมมองว่าการพักตัวในช่วงต้นที่ผ่านมาเนี่ยอาจจบไปแล้วที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับกลยุทธ์การทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าหลังจากที่ขายทำกำไรไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ให้รอซื้อนะครับหากราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยสามสิบ ถึง สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับราคาทุนหากหลุด สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์แล้วก็ไปขายทำกำไรหากราคาดีดตัวไม่ผ่าน สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์หากผ่านไม่ได้ก็ให้ชะลอไปขายที่แนวต้านถัดไปนะครับด้าน ที ดี ซี Gold มองว่าการประกาศตัวเลขค้าปลีกสหรัฐเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบเป็นรายเดือนขยายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเดือนก่อนหน้าและก็น้อยกว่าที่คาดการณ์นะครับทำให้กระแสคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดยังคงแบบเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับส่งผลให้ราคาทองคำยังทรงตัวอยู่ใกล้กรอบสำคัญไปอีกระยะนะครับโดยมีกรอบแนวรับที่ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็แนวต้านที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขณะที่อินเตอร์โกมองว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนจากทั้งสงครามและก็นโยบายเศรษฐกิจนะครับในเชิงเทคนิคราคาทองคำกำลังเคลื่อนไหวในกรอบ สามพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากทะลุกรอบไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะกำหนดทิศทางระยะยาวต่อไปนะครับอย่างไรก็ดีเพราะดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มลดลงนะครับและการสะสมทองคำของธนาคารทั่วโลกเป็นสัญญาณบวกระยะยาวทำให้ทองคำยังดูน่าสนใจกว่าการฝากเงินหรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับกลยุทธ์การลงทุนทางอินเตอร์โกมองว่าแม้ว่าทองคำจะเผชิญกับการพักฐานหรือว่า การปรับลดลงระยะสั้นแต่ภาพรวมระยะยาวยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับนักลงทุนที่ถือทองคำอยู่แล้วควรบริหารพอร์ตอย่างรอบคอบไม่จำเป็นต้องรีบเพิ่มความเสี่ยงหรือหากราคาย่อตัวก็เป็นจุดที่ทยอยเข้าสะสมได้นะครับส่วนผู้ที่มองการลงทุนใหม่ทองคำยังเป็นทางเลือกที่มั่นคงมากกว่าการฝากเงินในสภาวะดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เงินเฟ้อสูงรุ่นที่เหมาะสมคือการทยอยลงทุนในระยะยาวมากกว่าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงของพอร์ตในอนาคตนะครับด้านออสซิสมองว่านักลงทุนจับตาการหารือระหว่างประธานาธิบดีเซเลนสกี้และประธานาธิบดีทรัมป์ในวันนี้เพื่อยุติการรุกรานของรัสเซียนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการผลักดันให้พันธมิตรฝั่งยุโรปเนี่ยเข้าร่วมประชุมสามฝ่ายกับประธานาธิบดีปูตินด้วยนะครับโดยมองว่าหากการเจรจายังไม่มีความคืบหน้าราคาทองคำอาจพลิกกลับมาเป็นแดนบวกได้นะครับในทางตรงข้ามหากการเจรจามีการตกลงได้บ้างบางส่วนราคาทองคำก็อาจจะลงต่อระยะสั้นได้นะครับสำหรับวันนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงไปก่อนหลังเปิดตลาดในช่วงเช้านะครับลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ก่อนจะมีแรงซื้อกลับมาอย่างรวดเร็วแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวเหนือ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับทางนี้ทางออสซิให้รับที่ สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่ากระทรวงการคลังสหรัฐเผยว่าการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับโดยมีมูลค่ารวมเกินกว่า เก้า ล้านล้านดอลลาร์สถานการณ์เช่นนี้หากดำเนินต่อไปอีกแล้วจะส่งผลให้เงินทุนไหลกลับเข้าสู่ตลาดทองคำลดน้อยลงนะครับอย่างไรก็ตามทองคำเองก็ยังไม่มีการสัญญาณการปรับฐานหนักๆเลยครับนักทุนสามารถเก็งกำไรระยะสั้นได้โดยให้รับที่ สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทางวอเซงเฮงนะครับมาดูทิศทางและก็แนวโน้มการลงทุนทองคำในสัปดาห์นี้กันนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ